สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็พบกับสาวเข่งอยู่ที่ป่าที่ดงเนาะ เบ้ย พากันย่างออกมาวิดบ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งกับสาวไก่สิพากันเข้าป่าไปหาหยังเนาะ ถือหยังอะนะ <laughs> ถือเกี่ยวไปอย่างดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิไปหาหน่อไม้ไฟไหม้เนาะ อยู่แคมบ้านเลยเนาะ นี่เด้ ป่ามัน โอ๊ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง นี่เด้ บ่อนเฮาสิย่างไปนี่แหละเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านห้วยยางพี่น้อง มันบ่ได้ไกลเนาะ <coughs> มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเด้อว่าเฮาสิได้หรือบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีคนไปหาแล้วมื้อวานนี้พี่น้อง เขาแกงเต็มหม้อซั่น เฮาหาก็มาเนาะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกสองมื้อเนาะ ตกมื้อวานนี้ใกล้สิแจ้งแฮงๆ มื้อนี้หั่นตกอันจนแจ้งอะนะพี่น้อง แต่ก็บ่แฮงเนาะ พอดินนั่นอิ่มน้ำ ไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ย่างไปสองคนพี่น้อง สาวไก่ถือเกี่ยวเนาะ สาวเข่งก็ถือเสียม ตอนนี้สาวไก่ก็เข้าไปก่อนแล้ว บ่ฮู้ว่าหน่อไม้มันสิออกหรือยังเด้อพี่น้อง เพราะเพิ่นจูดก็มันยังบ่ได้ดนหั้นนะพี่น้อง ยามมันบ่อยากออกเนาะ สาวไก่ไปแล้ว จัก ลาวจูดน้อยเนาะ ปีก่อนหั้นลาวจูดเบิดโคกเบิดดงนี่พี่น้องเอ้ย ไผที่ติดตามสาวเข่งแต่ดนก็น่าสิฮู้เนาะ ตอนมาหาหน่อไม้ไฟไหม้หั้นนะ สิย่างมาทางนี้เฮาเนาะ <coughs> โทรศัพท์จะเป็นเสียงหยัง คือเป็นเสียงแบบอุกอุกอักอัก <coughs> มาเล็มขี้เก่าเขานะทุกคน เขาหาแล้ว ผู้เขาเขี่ยนี่ บ่แม่นเขาหามื้อเช้านี่อีกบ่จักนี่ บ่มีซ้ำ ได้ได้ได้ ได้อยู่พี่น้อง หน่อไม้ไฟไหม้มันอ่อนได้ นี่ ปาดเถอะ ได้ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้วนะ นี่เอาโลดแบบนี้ก็ได้ โอ้ย เสียงหายใจดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ อึ๊บ นี่เด้พี่น้อง แต่ว่าอัน ได้เลยได้เฮ้ย สองสามแหน่ง ทางลุ่มก็บ่เกิดบ่เนาะ แบบว่าลาวจูดน้อยเนาะปีนี้เนาะ รู้สึกว่าจะจูดน้อยเนาะ เออ ฮะ ก็มันตั้งบ่มีอีหลีใด ได้พอแกงอยู่บ่ มื้อนี้บ่ขอหยังหลาย ขอได้พอแกงก็พอเนาะ ได้แค่นี้จริงๆ จ้า <laughs> เขาหาเบิดแล้วบ่ ได้จักอันแล้ว ได้แต่แบบนี้เด้ มาแกงพี่น้อง คือสิแซ่บคัก ถือฮอดพร้าถือฮอดมีดผู้ใดอันนี้ค่ะ บ่ได้นี่ก็คือสิส่งหน่อไม้ไปบ้านหั่นแหละ เบิ่งกอหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย พามาเลาะโคกซื่อๆ คิดว่า ลาวก็จูดบ่ได้หลายซ้ำนะ คันเขาจูดหลายกว่านี้ก็มันน่าสิมีทางเลือกหลายเนาะ <coughs> มันบ่ออกซ้ำนะ ปีกายนี่เขาจูดเบิดทีบเลยพี่น้องเอ้ย อาเกย บ่วิดหน่อไม้ไผบ้านแล้วเนาะ เฮ็ดจักแหนงละเฮ้ย <coughs> มันเกี่ยวมาคักๆ หนึ่งได้มื้อนี้ค่ะ ย่านเอาบ่ถึงเพิ่นว่า เดี๋ยวมันอยู่สูง เพราะว่าบางทีก็มันเกิดแหละ แต่ว่าเขาหาเมื่อวานนี่หั่นแหละเนาะ บ่มีหยังเลย <laughs> ได้ส่ำนี้ก็เอาพี่น้อง ต้องเขี่ยเบิ่งเนาะ ว้าย เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่ดิ ขออนุญาต ทับกล้องเบื้องซ้ายเนาะ คันได้แต่แบบนี้พี่น้อง บ่หลายก็พอแกงเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ ส่องหากันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องสิหากะเบิ่งเด้อ ป่า ตอนนี้สาวเข่งก็เฮ็ดงานแล้วพี่น้อง กับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เฮาสิอันขุดเอานี่เด้ ตัวนี้เฮาก็สิขุดเอาให้มันได้แบบยาวๆ หน่อยเนาะพี่น้อง กอหน่อไม้ไผไหม้มันบ่หลาย คันหลายก็น่าสิได้แกงอยู่ได้พี่น้อง นี่เราบ่ได้จูด เราจูดน้อยเดียวหนึ่ง นี่ดิ บ่ คันมันไหม้แบบหนึ่งมันก็สิได้อยู่ อันนี้มันตั้งอันนั้นอันนี้เลย เออ มีฮอยเขาเจ้าหัก แบบนี้ก็เอา ได้จักอันเฮ้ย นี่ตัวนี้
ไม่หมานเลยอ่ะ ถือไม้เกี่ยวเลาะเฮาเผา
ไปไปไป เขาจูดน้อยเนาะ เขาก็ยังบ่ได้จักอันเลยพี่น้อง บ่หมานเพิ่นมื้อนี้ ตกใจนำเกี่ยวสิเกาะมั่วซั่วดิเด้ เป็นได
บ่ได้จักแดง
ตอนนี้เรากำลังสิออกเมือเนาะพี่น้อง หน่อไม้ไผไหม้มีบ่ฮอด 10 กอซ้ำ สิพากันไปหาหน่อไม้ไผบ้านต่อเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เนาะ เบิ่งหน่อไม้ นี่ ได้หน่อไม้บ่ฮอด 10 อันเนาะ อุ้ย บ่เป็นหยังพี่น้อง แกงน้อยหนึ่งก็อย่าเนาะ เฮากะไปหา
เฮาคือสิบ่ผิดไฟลง
ใส่เครื่องหลายๆ เนาะ บ่เป็นหยัง ใส่หมากบวบใส่เห็ดก็แซ่บ คันเฮาได้พอแกงแหน่จักหน่อยเนาะ ฝนหากะตกสองมื้อก็บอกกันแล้ว จักสิเอาหยังมาออก มีเพลงว่ะ
เป็นสากเด็ด
ในหน่อไม้
เอามาเสียมค่ะ
ว้าว ถ้าไกลเห็นเนาะพี่น้อง หากะหมานบ่
หมานนี่นะ
ใหญ่บ่ นี่ มาเอา โอ้ เสียงสับใหญ่อันนี้ว่ะ
นี่
ว้าว มาซ่าแต่ได้นะ นี่แรงเขาเอาเนาะ กอหน่อไม้เพิ่นพันพี่น้อง เฮาสิยับขึ้นไปหาข้างนั้นเนาะ อยู่ในบ้านเฮือนคนนี่นะ ตอนนี้สาวไกลไกลขึ้นแล้วทุกคน กอหน่อไม้ หามาเมื่อกี้นี่ก็เห็นคนหาพี่น้องเอ้ย เฮามานำหลังเขาอีก ได้แต่หนวดหน่อไม้ จักสิพอแกงหรือบ่พี่น้อง สาวไกลกำลังทำการปีนต้นไม้เนาะ ปีนต้นไม้บ่ได้เฮ้ย เว้าก็ได้ <laughs> ปีนกอหน่อไม้จ้า มื้อนี้สิแกงแบบแซ่บๆ เลยให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เอาหลักสามบ่ เอาเสื่อไปส่งเนาะ เสื่อที่สาวเข่งสั่งเฮ็ดกะมาแล้วพี่น้อง เฮ็ดกับสาวไก่เนาะ ก็มีคนเอาหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สาวเข่งกับสาวไก่ก็เอาคนละสองสามโต <laughs> เฮ็ดเองได้นี่ กำไรคือแบบเฮาบ่ได้เป็นกำไรดอกพี่น้อง แบบเฮาก็นุ่งเองนำแน่เนาะ คันเฮาบ่ใส่เองนี่ก็กำไรก็น่าสิพอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้ค่าขนมอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็นุ่งนำหั้นแหละ สาวเข่งก็ให้น้องนำแน่ ได้จักอัน ท้องก็ฮ้องกุกกุกกุก อยากเข้า มืดนะ เพราะว่าฝนตกพี่น้อง ฝนตกวันนี้วันที่ 2 แล้ว ฝนตก ป้าผมมันยังห้อยอยู่เทิงคือ เบิ่งดูหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มีแต่หนวดมันนะ แบบเอาบ้องมันซื่อๆ เบิ่งนะ ไกลๆ ได้เท่าไหร่
เนี่ย
ว้าว ก็มีอันใหญ่อยู่เลย
มาของยางนี่อ่ะ ของยาง ของยางจะมากิน
เฮ้ยเนาะ ไป ออก ขึ้นบ่ พาหาหน่อไม้ ไปจัดจัด หาสิปอกหน่อไม้เด้อพี่น้อง ปอกหนวดแมงนี่แหละเนาะ ก็เอาค่ะ แบบนี้ก็เอาค่ะ ไม่สน เอาหมด ได้อันใหญ่แค่นี้จ้า ไปหามา โอเคพี่น้องเอ้ย เจ๊ไก่ก็เป็นสายปีนเนาะทุกคน ส่วนเฮาก็หาแลมๆ แลมๆ แถวลุ่มเลยนะ เฮาบ่ได้ขึ้นเนาะ ไป จัดไป เกิดปีลิงบ่วะ <laughs> ปีหมา ปีหมา คือสิแล่นทันเนาะ เออ หมาชนิดนี้ขึ้นป๊อด เฮ้ย เห็นของดี แพมเพิร์สหรือหอย เออ เป็นเพิดอยู่ปลายหน่อไม้ ดึงลงมา ว้าว ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เว้าบ่ได้เด้อ บ่พอกะ อยากสิไปหาหน่อไม้ใส่แล้วมาใส่ แบบเฮาสิบ่ใส่หน่อไม้ก็ใส่เห็ดเนาะเฮ้ย แกงเห็ดใส่หน่อไม้หั้นนะ <laughs> ใส่เห็ดหูหนู ใส่หมากบวบ แซ่บเสย ซื้อผักมาแกมคักๆ เออ เฮาหาก็บ่ได้คักปานใดเนาะ สาวไก่ขึ้นแล้วพี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหาต่อไป แต่ก็สิขอปิดคลิปไว้ซะก่อนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งอันสาวไก่ปีนต้นไม้ อะไร มีแต่ว่าต้นไม้เนาะ ปีนกอหน่อไม้ <laughs> ก็เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี